ไอ้น้อง
ไม่ค่ะ แม่ช่วยทำตัวแล้วน้องใส่ขาเองเลยค่ะ ลองทำก่อน น้องลองทำก่อน ใส่ขาก่อน
ไม่ อย่ามาทำอะไร อย่าไม่
น้องขา น้องเอาขาไปใส่ก่อนค่ะ อ่า เอาขาใส่ก่อน ลองทำก่อน น้องทำได้ เอาไปเสียบดูก่อน
เกียร์อย่างนั้นลงมา
เอาเหอะ น้องบาสจะลงท่าไหน แล้วแต่น้องบาสเลย แล้วจะอยู่แบบนั้นแล้วเหรอคะ ไม่เสียบขาเหรอคะ
เดี๋ยวน้องลงมาเทียบ
อ่า อันนั้นอันยาวอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างค่ะ อันนั้นอันยาว โอ้โห เก่งนี่นา กดลงไปเลยค่ะ ลงแล้วฝั่งนั้น ใช้ได้ ใช้ได้ อ่า แล้วอีกอันนึงอะคะ
เนี่ย ไม่ยังเข้าใจอันนี้ให้หน่อย
อะไรนะคะ
อันนี้ มันเป็น
น้องใส่ได้ค่ะ เอาน้องใส่ก่อน
ไม่เดียว น้องไปแต่ไม่เป็น
อะไรนะคะ คือหันมาทำไมคะ
ไม่ค่ะไม่ได้หรอก
ทำยังไงแม่ก่อน
พี่คะ
หอมแก้มหรือยัง <laughs>
ทำแบบนี้
โอเคค่ะ ไหนแบบไหนแบบไหนคะ
แบบแบบนี้ แบบแบบนี้
อ่า โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่ต้องใส่ให้น้องใช่ไหมคะ โอเค แม่ต้องใส่ให้น้อง โอเค เดี๋ยวแม่ใส่ให้น้องนะคะ ยิ้มก่อนเร็ว ยิ้มหวานหวาน ยิ้มหวานหวานสิ